เห็นเขากี่ตัวคะ
3 ตัวครับ
สีอะไรอะคะ
ก็ไอ้นะ มันจะออกเหลืองๆแดงๆครับ
มีลายไหม
ลายดำครับ
ได้ยินเสียงแต่สักประมาณสัก10 กว่านาทีนะเอ๊เนาะแต่นี่เอ๊แป๊บคนก็เอ๊กับเมื่อกี้รถแป๊บช่วยกับจับลูกเสียนะ ผมก็ประตูเบาแล้วจับลูกเสียลูกเสียเนี่ยผมก็ไล่ถามเอ๊นี่มันตัวจะได้ ผมก็เอ๊ก็ตอบว่ามันหางเงาจันจี เจ้าที่เคยฮะพอเที่ยวสารคดีเนาะ
ปัญหาผมกลัวของ
ไหนนี่เนี่ยปลา เราไหนนี่วะ
พ่อหอยตีนเสียมันจะซุ่มครับ หอยน้ำมันจะเป็นอย่างนี้นี่เนาะนี่เนาะนี่
มันก็ลงทีเดียวเนาะครับเนาะหอยน้ำเนาะ
แน่นอนแล้วเนี่ย มันขึ้นเล่นไม่เนาะเนี่ยขึ้นเล่นเลยนะ
เข้านี่เนาะ
พอมันเล่นเก้านี่จะบดเกี้ยงมันอ๋อ
มันเล่นกันเท่านั้นเนาะ
ที่มันเล่น
ความนี่มันเล่นเปลี่ยมหมด
หมอกให้เนาะหมอกให้ อบต.ตรงนี้มันไม่ถนนไหนขวา